โอมชานติ วันนี้วันที่เก้าเดือนเมษายนปีสองพันยี่สิบสี่ เราจะฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน เส้นด้ายแห่งการติดยึดของลูกควรจะขาดออกไปจากทุกๆที่ เพราะลูกนั้นจะต้องกลับบ้าน อย่าได้แสดงการกระทำที่เป็นบาปใดๆซึ่งจะประณามชื่อเสียงของสกุลบรามา คำถามของเมอร์ลีในวันนี้ลูกคนไหน ที่พ่อได้รับความยินดีอย่างมากๆที่ได้เห็น ลูกคนไหนที่หลอมอยู่ในดวงตาของพ่อ คำตอบพ่อยินดีที่ได้เห็นลูกๆผู้ที่ดลใจผู้อื่นให้ความสุขและผู้ที่ทำงานรับใช้เป็นประโยชน์ ลูกผู้ที่สติปัญญาคงอยู่อย่างรู้สึกตัวว่าพวกเขาพูดฟังบาบาผู้เดียว คือผู้ที่คงหลอมอยู่ในดวงตาของพ่อ บาบาพูดพ่อนั้นมีความรักอย่างมากมายต่อลูกๆผู้ที่ทำงานรับใช้ของพ่อ พ่อจดจำลูกเช่นนั้น สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก อย่าได้ติดกับอยู่ในรูปนามของใครและประนามชื่อเสียงของสกุล อย่าได้หลอกลวงหรือถูกหลอกโดยมายาและทำให้เกิดความทุกข์กับใคร จงรับมรดกพลังของลูกๆจากพ่อ จุดที่สองให้สร้างสันสกาของการคงอยู่อย่างเบิกบานแจ่มใสตลอดเวลาที่นี่ เดี๋ยวนี้อย่าได้มีปฏิสัมพันธ์ใดๆอยู่กับดวงญาณที่เป็นบาป อย่าได้กลัวความเจ็บป่วยใดๆและอื่นๆให้สะสางบัญชีกรรมของลูกทั้งหมดเดี๋ยวนี้ พรของวับตดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงปราศจากร่าง โดยการใช้พลังใจของลูกที่จะใส่ฟูลสต็อปให้กับความไร้สาระทั้งหลาย รากฐานของการอยู่อย่างปราศจากร่างในวินาทีนั้น คือการมีทัศนคติของการวางเฉยอันไม่มีขีดจำกัด การวางเฉยนี้เป็นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์เช่นนั้น ที่อะไรก็ตามที่ลูกปลูกลงไป มันจะออกผลทันที ดังนั้นเดี๋ยวนี้ให้มีพลังใจที่เมื่อลูกนั้นมีความคิดที่จะจบสิ้นความไร้สาระทั้งหมด มันจบลงในวินาที เมื่อไรก็ตามที่ลูกต้องการ ที่ไหนก็ตามที่ลูกต้องการ และในสภาพอะไรก็ตามที่ลูกต้องการ ที่จะทำตัวลูกเองให้มั่นคง ให้ตั้งตัวลูกเองอยู่ใน นั้นในวินาทีแล้วให้งานรับใช้ไม่ดึงลูก จงใส่ full stop ในวินาทีแล้วลูกก็จะมาเป็นผู้ที่ปราศจากร่างได้อย่างง่ายดาย คติพจน์ในวันนี้ เพื่อที่จะมาเป็นผู้ที่ทัดเทียมอยู่กับพ่อ จงมาเป็นผู้ที่ ทำสิ่งซึ่งได้เสียไปแล้วให้ถูกต้อง เพื่อที่จะมาเป็นผู้ที่ทัดเทียมกับพ่อ จงมาเป็นผู้ที่ได้ทำสิ่งซึ่งได้เสียไปแล้วให้ถูกต้อง อัจฉะโอมชานติ